กลับมาช่วงนี้เรายังอยู่กับกาแฟ สาวที่ต้องทนทำงานอย่างหนักจนตัวเองล้มป่วย เพราะอยากหาเงินใช้หนี้ที่พ่อกับแม่กู้มาทำการเกษตร วันนี้เธอจะสามารถทำฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับเพลงที่เธอต้องสุ่มเลือกครับ
เพลงไหนที่กาแฟร้องไม่ได้
เพลงใครมีปืนเถื่อนวันชื่น
ใครมีปืนเถื่อน
ใช่วันชื่นคืนเศร้าแล้วก็เพลงจันทร์
อ๋อ โอ้สามเพลงเลยนะโอเค
แล้วก็ทาแป้งรอ
ทาแป้งอ๋ออันนี้จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะกาแฟโอ้โห
ฉันถูกอกหักแล้วก็เลาะริมทุ่ง
โอ้โห กาแฟงั้นไม่ต้องเสี่ยงโชคแล้วล่ะ แล้วแต่ดวงนะกาแฟถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ เล็งให้ดีแล้วบอกหยุดดังๆ
หยุด
หยุดครับ
หยุดค่ะ
เพลงอะไรเอ่ยเพลงเพลง เคียวเกี่ยวใจ ดีใจเลยโอ้โหไม่งั้นมันเหนื่อยเลยใช่ไหม ถ้าได้ทาแป้งรอได้ไหม
ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักด้วยโอเค อ้าว
<laughs> เกิดไม่ทัน
โอเค พร้อมนะครับเคียวเกี่ยวใจ
หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญิงสัญญายังจำได้ไหม หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจ เฝ้าแต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะเฮมันปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้ารอข้าวรวงชูช่อเหมือนรอ ลมลวง ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือน คอยห่วง น้องนั้นไร คู่ควงลมหนาว พัดร่วงเหมือนร วงที่รอเคียง ท้องฟ้ายังเกลื่อนดาวท้องนาต้นข้าว ยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียวเหมือนเขี้ยวคอยเกี่ยวใจ
พี่แก้วครับให้กำลังใจชีวิตกันหน่อยเชิญครับ
ชอบตอนที่หนูยิ้มแล้วก็หัวเราะค่ะ พี่แก้วเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอให้ทุกปัญหาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้ค่ะ
กาแฟ ไม่รู้นะลูกว่าหนูอาจจะมีหลายๆคนที่มาลูก ไม่มีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรทุกวัน แต่กาแฟอย่าลืมนะลูกว่าที่หนูทำอยู่เนี่ย ให้หนูอธิษฐานจิตเลยว่าที่เราทำอยู่ทุกวันเราทำเพื่อแม่ ร่างกายเนี่ยอุทิศแล้วเพื่อท่านเพราะท่านสร้างให้เราเกิดมา หรือหนูจะเอาคำนี้ไปพูดกับท่านเลยก็ได้ หนูสู้เพื่อแม่นะแม่ให้พรหนูด้วย แล้วโรคภัยไข้เจ็บอะลูกหนูอาจจะแข็งแรงขึ้น ก็จะไม่เบียดเบียนเรา ด้วยความกตัญญูที่หนูมีอะลูกแล้วก็หมั่นพูดกับท่านเยอะๆให้กำลังใจท่านเยอะๆนี่เราอาจจะยังไม่หมดในวันนี้แต่สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือกำลังใจที่มาจากตัวหนู เพราะตอนนี้ดูแล้วว่าท่านก็พูดอ้อมๆมาแล้วลูกว่าเหมือนความหวังก็อยู่กับหนูแล้ว นะลูกนะแม่รอหน่อยหนูทำได้หนูทำได้หนูจะปลดหนี้ให้แม่ พูดอยู่เรื่อยๆลูก เป็นกำลังใจให้นะคะโชคดีค่ะ
ให้กำลังใจนะกาแฟทั้งในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ให้ท่านแข็งแรงแล้วก็มีโอกาสที่ดีในการที่จะค้าขายใดๆก็ตามแล้วก็การงานของเรา จะทำโอเยอะๆร่างกายจะไม่ไหว <laughs> แต่ก็ขอให้มีงานกันละกันเนาะให้โชคดีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ชื่นชมลูกกาแฟนะคะ เป็นคนดีลูกยอมเหนื่อยทั้งกายทั้งใจทุกอย่าง ทุ่มเทเพื่อ คุณพ่อคุณแม่ของเราก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูลูกมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงลูกแต่ว่า อดทนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะดีเองแหละถ้าเราเป็นเด็กดีเป็นเป็นเด็กที่กตัญญูกับพ่อกับแม่แบบนี้ลูก นะลูกนะขอให้หนูเจอแต่สิ่งที่ดีๆส่วนเรื่องการร้องเพลงก็ ก็ร้องเป็นน่ะลูกแต่ว่ามันเหมือนกับเสียงมันไม่ค่อยได้ใช้มากกว่าแล้วมันดันไม่ออก ปกติเสียงเป็นคนที่เสียง แหลมและเสียงบาดบาดหูลูกเสียงมันมีสะเก็ดบาดหู นะคะเห็นเขาพยายามจะเอื้อนอยู่เนาะแต่ว่ามันมันเหมือนเหมือนมันสั่งไม่ได้ลูก ก็ไม่เป็นไรลูกเขาเหมือนเขาอยากพยายามหัดอยู่นะคะก็สู้ต่อทั้งเรื่องการร้องเพลงแล้วก็การสู้ชีวิตลูกเป็นกำลังใจให้นะคะ
คือเสียงของเราก็เป็นเสียงที่บาดอย่างที่บอกเราต้องฝึกให้มันให้มันการ control เสียงคือการเปล่งเสียงการปล่อยเสียง ซึ่งเราจะต้องฝึกมันถึงจะทำได้ดีนะคะแต่ถ้าเราปล่อยแบบมีเท่าไหร่ปล่อยหมดเลยเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับเราดันเสียงมันตะแบงเสียง มันทำให้มันมันเลยแสบไปนิดหนึ่งนะคะถามว่าในบางบางช่วงบางตอนของการการร้องมีเอื้อนนะบางทีก็หลุดมาร้องร้องได้ดีเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นฝึกนะคะอย่ามันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ได้ที่ทำให้เรามีรายได้ตรงนั้นนะคะ
แล้วก็พี่เออยากให้หนูฝึกในเรื่องของเสียงต่ำ สูงกาแฟไปรอดแน่ๆเพราะว่ามันมีเสียงหลบที่สามารถใช้ได้แล้วมันมีนาสิกเข้ามาช่วยได้ แต่ต่ำในวันนี้ลูกอย่างตัวจบแล้วก็เหมือนกัน มันเขียวมันเขียวคอยเกี่ยวใจตัวใจอะลูก เดี๋ยวหนูลองไปฟังตอนเทปออกอากาศ
ค่ะ
นะลูกนะฝึกเพลงบางทีแล้วฝึกแต่สูงไม่ได้ เสียงต่ำเป็นอะไรที่ฝึกยากมาก กาแฟลองดูนะลูกนะ
ค่ะ
ต่อยอดได้ที่พูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนูอย่าหมดกำลังใจอย่าท้อนะลูกในเรื่องของการร้องเพลงเพราะกาแฟก็มีครูดีอยู่ในบ้าน แล้วก็มีเสียงที่เป็นอาวุธทำได้ลูกปรับได้นะลูกนะลองดู
เชิญไรอันฮะ
กาแฟสวัสดีครับ โหเก่งครับเก่งอดทนและขยันมากแต่ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของตัวพี่เองแล้วก็ของทางครอบครัวด้วยนะฮะยังไงก็ดูแลสุขภาพไปด้วยแล้วกันนะครับผม
เชิญลีโอครับ
พี่กาแฟสวัสดีครับผมเข้าใจครับผมว่าพี่และครอบครัวเนี่ย คอยเหนื่อยกับหนี้ก้อนนี้มา <tsk> มากขนาดไหนแต่ผมก็อยากให้พี่สู้ๆแล้วก็อดทนไปกับมันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับขอให้หมดหนี้ไวๆครับผม
ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของแชมป์หนึ่งสมัยน้องโฟกัสจากจังหวัดขอนแก่นที่เขาอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษา ซึ่งเขาก็สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างพิมพ์ไปได้ด้วยบทเพลงน้ำตาอีสาน
ดิน แยกแตกระแหง
และตอนนี้เขาก็ได้สะสมเงินไปแล้ว สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ในการป้องกันแชมป์ครั้งแรกเขาจะสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงในวันนี้ครับ
ใจอยากได้เพลงแบบประมาณไหน
คนบ้านเดียวกันก็ได้ครับ
คนบ้านเดียวกันแหละสัญญาหน้าฝนได้บ่นี่
บ่ได้ครับ
บ่ได้ล่ะ
ครับ
ดูซิว่าจะได้ไปทางอีสานไหมหรือทางลูกทุ่งถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ เล็งให้ดีแล้วบอกหยุดดังๆ
หยุดครับ
หยุดครับ จะได้เพลงอะไรนะครับ คาถามหานิยม คาถามหานิยมนะโอเคเชิญครับ
โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปีพบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอม มัวเป่าคาถามหา ไรแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
พี่แก้วให้กำลังใจน้องหน่อยเชิญครับ
น้องโฟกัส
ครับ
ครบมากค่ะลูก หน้าตาน่ารักแล้วก็เสียงเพราะมากๆเลย ร้องเพลงหาทุนการศึกษาใช่ไหมครับ
ครับผม
เดือนไหนติดขัดบอกพี่นะ
อันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปยืมไรอันมาให้
เอ้ย โอ้โห
นี่ทั่วเลยนะเรานี่นะ
นี่ท่วมหัวเลยอย่างนี้ครับ อ่ะโอเคเชิญอาจารย์แม่ฮะ
โฟกัสลูกเพลงนี้จริงๆมันก็น่าจะเป็นเพลงถนัดอีกเพลงหนึ่งของหนูไหม เพราะว่าถ้าเป็นสายประกวดนะ เพลงนี้มันอยู่เป็นเพลงในหลักสูตรของการประกวดร้องเพลงอยู่แล้ว นิดนึงอาจารย์ลองตริงตริงติ้งติ้งท้ายมาหน่อยดิอาจารย์ อาจารย์จ๋า อ่า โอมท้ายดิลูก
โอม
มัวเป่าคาถามหาอะไรมันต้องมัวเป่าเลยนะลูกนะแต่หนูจะหยุดนิดนึงแล้วถึงจะเป็นมัวเป่าใช่ไหม แต่นี่เป็นดนตรีสดมันก็จะทันเพราะอาจารย์เขารอแต่ถ้าเป็น backing track ก็คือดนตรีจะไปแล้วลูก ทั้งเพลงมีแค่ตรงนี้ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรหนูก็ทำได้ดีครับผมครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของคำบางคำหนูรีบลงเหลือเกิน มันยังไม่ชัดเลยคำเนี่ยหนูชอบหักลงเร็วมากหักลงเร็วมากคำยังไม่จบยังไม่ยังไม่เป็นคำคำนั้นเลยหนูรีบลงรีบตวัดลง ระวังนะครับตรงนี้คือสิ่งที่ที่ต้องคอยสะกิดเพราะว่าเห็นเห็นหลายหลายคำหลายเพลงที่เอ้ตั้งแต่เพลงที่แล้วก็จะเป็นลักษณะเนี่ยรีบรีบลงคำมันยังไม่มันยังไม่สะกดให้มันตรงคำคำนั้นเลย ฝากไว้ด้วยครับแต่ส่วนอื่นโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมโฟกัสร้องมาแล้วนึกถึงพี่ต้อมเรนโบว์ก็ไม่รู้ พี่ต้อมน่ะเป็นนักร้องสตริงนะ แต่เวลาเขามาร้องเพลงลูกทุ่งเพลงนี้เขาก็เคยร้องแบบนี้เลย มีเสน่ห์มากเลยนะมันฟังแล้วมันน่ารักหนูก็เป็นแบบนั้นลูก ที่เห็นอยู่อะทั้งๆที่หนูเนี่ยเนื้อแท้ของหนูคือลูกทุ่งแท้ๆเลยนะ แต่มันมีกลิ่นไอของความเป็นแบบเป็นวัยรุ่นเป็นเป็นแบบสมัยเข้ามา
ผสมผสาน
ผสมผสานมันก็มีเสน่ห์ลูก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลูกคือคอมเมนต์ในวันนี้โฟกัสจำไว้นะลูกนะว่าหนูทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยากเกินความสามารถโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่ไรอันครับ
ดีดีครับดีก็ให้น้องฝึกฝนต่อไปเรื่อยครับสู้ต่อไปครับ
ครับเชิญลีโอครับ
สวัสดีครับพี่โอ้คนนี้ก็ทำเต็มที่ฮะร้องออกมาเป็นสไตล์ของพี่เองครับผมก็ ขอให้โชคดีครับ
โอม
จะเป่าคาถา
อ่ะโอเคตัดสินครับผู้ท้าฝันคนใหม่ของเราน้องกาแฟจากชลบุรีครับอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้แม่ แชมป์หนึ่งสมัยของเราน้องโฟกัสจากขอนแก่นครับอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษาหนึ่งคนจะต้องกลับบ้าน เด็กดีคนไหน จะกลับบ้านหนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพิธานะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ วันนี้เด็กดีทั้งสองคน ใครจะกลับบ้านใครจะอยู่หนึ่งคะแนนแรกจะเป็นของใครครับ
โฟกัสค่ะ
โฟกัสครับ หนึ่งต่อศูนย์โฟกัสนำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองนี้ผมจะขอจากพิสุนะครับถ้าพิสุให้โฟกัสโฟกัสจะเป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยถ้าพิสุให้กาแฟเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งตัดสินที่พี่เอถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ คะแนนที่สองนี้จะเป็นคะแนนตัดสินเลยหรือไม่ ถ้ากาแฟไม่ได้หนึ่งคะแนนนี้กลับชลบุรีครับ
โฟกัสค่ะ
โฟกัสครับ สองต่อศูนย์โฟกัสได้เป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยพี่เอครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
โฟกัสครับ
โฟกัสครับ สามต่อศูนย์คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับผมสู้ต่อไปโลกกาแฟขอให้หนูสู้ต่อไปและจะประสบความสำเร็จนะครับ สมหวังเงินสั่งได้มอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริงมอบ ห้าพัน บาทครับ
พี่ลิงครับ
ครับ
ผมอยากเป็นกำลังใจให้พี่กาแฟครับขอมอบให้หนึ่งหมื่นบาทครับ
ฮะ
โฟกัสแล้วเรายังไม่รู้เลยเราจะได้เท่าไหร่
ครับผมคือเห็นชีวิตพี่เขาสู้ครับ ครับ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่แกครับ แล้วก็
หนูได้สามหมื่นสี่นะลูก
เห็นพี่เขาสู้
หนูมีสามหมื่นเสียงนะ
ผมยังมีโอกาสได้เพิ่มครับ แต่ว่าพี่เขา ต้องให้พี่เขาก่อนครับ
ขอบคุณมากครับ กาแฟอยากบอกอะไรกับน้องเชิญครับ
ขอบคุณนะคะที่ ให้เงินพี่ไป ช่วยครอบครัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ
เป็นเรื่องที่น่าซาบซึ้งใจมากจริงๆครับที่แชมป์เพียงแค่สองสมัยอย่างโฟกัสได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับกาแฟถึง หนึ่งหมื่น บาท ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินสะสมเพียงแค่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นแต่ด้วยความเห็นอกเห็นใจในชีวิตเขาจึงอยากที่จะมอบเงินช่วยเหลือครับ ขอให้ผลบุญในครั้งนี้ส่งผลให้เขาสุ่มได้นักร้องที่จะมาร้องคู่ด้วยในเพลงชิงดาวได้เพลงที่ถนัดไปนะครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
สุดยอดเอามาเป็นกำลังใจให้โฟกัสนะชิงดาวได้เต็มๆนะแล้วก็เสี่ยงโชคได้เงินเยอะๆนะครับโฟกัสถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ มาดูว่าโฟกัสนะครับ จะได้ใครมาช่วยร้องชิงดาวพี่ไล
ห้า
เออ
อันลีโอหรือ
ห้า
ใครอ่ะ
พี่แก้ว
ห้า
ใครยัง
ไม่ใช่
ยัง
ห้า
ยัง
เอายังเหรอยังเหรอ
ไรอันลีโอหรือ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นอั้นอีกมั้งเนี่ย
พี่แก้วนะครับ
โอ
อั้นแน่ๆเลย
โอ
โอ
อั้น
อีโอ
อั้น
โอ
อั้น อ้าว
พี่
แก้ว
แก้วคร
แก้วั
บ พี่แก้วเตรียมเพลงอะไรมาร้องกับน้องครับ
แก้วปิ้งไก่
อันนั้น
อ้าว
ค่ะ
เอ้ย
สบายแล้วโฟกัสอีแก้วปิ้งไก่
ได้ไหมลูกได้ไหม
เอาแล้ว ได้
ไปไหม
เคยเคยแต่ฟังครับ
ป่ะ
ไม่เคยร้องเลยครับ
เอาแล้วอ้าวสบาย
เอาแล้วล่ะสิครับโฟกัสไม่เคยร้องเพลงอีแก้วปิ้งไก่มาก่อนเลยและวันนี้เขาจะสามารถคว้าดาวจนครบห้าดวงไปได้หรือไม่ ซึ่งลีโออาทิตย์นักร้องเสริมดวงก็จะมาทำหน้าที่กรรมการแทนคุณแก้วในการกดดาวครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปฟังกันเลยครับกับบทเพลงแก้วปิ้งไก่
อีแก้วปิ้งไก่ ท้ายวัดมาวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย อ่ะ
เจนิดน้องอิทเทอาลุงคำปลาน้องจ่าพี่จอยอะช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนกัดหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ โฟกัส ปิ้งไก่ ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซบอิลีไม่มีใครแซง โฟกัสมาแรง ไม่แพงด้วยสิซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่แถมไม่ยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันน่ะอร่อย
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบางซีช่วยหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนกัดหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
โฟกัส ปิ้งไก่ ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซบอิลีไม่มีใครแซง โฟกัสมาแรง ไม่แพงด้วยสิซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่แถมไม่ยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันน่ะอร่อย
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบางซีช่วยหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อย อุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
อืมถือว่าทั้งคู่ร้องเข้าขากันได้สนุกถูกใจเอามากๆครับจนคว้าดาวไปได้ทั้งหมดห้าดวงและในการลุ้นตู้เสี่ยงโชคในวันนี้โฟกัสก็ได้ขอผู้ช่วยให้พี่ไรอันมาเสี่ยงโชคแทนด้วยแหละครับ
น้องสมหวังรอมอบอยู่แล้ว หนึ่งแสนบาทนะครับไรอันจะเสี่ยงโชคแทนโฟกัสนะครับถ้าพร้อมแล้ว เสี่ยงโชคครับ ทำให้ดีนะน้องเขาบริจาคไปด้วยนะไรอัน
ได้เลยครับ
อ่า ศูนย์หนึ่งสี่หรือห้านะครับ
ห้าดีกว่า ห้าดีกว่า
ศูนย์
ศูนย์เลย
นั่นไง
ดีงามขอศูนย์หรือหนึ่งสองตัวนี้เท่านั้น
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไรอันเสี่ยงโชคครับ
ศูนย์ดีกว่า ศูนย์ดีกว่า
ลุ้นกันลุ้นกัน ตอนนี้โฟกัสลุ้นกว่าเสี่ยงด้วยตัวเองอีกนะครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ต้องศูนย์หรือหนึ่งเท่านั้นนะครับ
นั่นไง
ห้า ห้า
ตอนนี้โฟกัสก็หมดสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอต หนึ่งแสน บาทไปแล้วครับแต่ว่ายังมีหวังที่จะลุ้นเงินครึ่งแสนอยู่ซึ่งในหลักร้อยไรอันจับได้เลขศูนย์หลักพันจับได้เลขสามขอให้ผลบุญที่โฟกัสได้ทำในวันนี้ส่งผลให้ไรอันจับบอลได้หมายเลขห้าคว้าเงินครึ่งแสนกลับบ้านให้ได้นะครับ
ตู้หลักสุดท้ายคือหลักหมื่นนะครับน้องสมหวังรอมอบอยู่แล้วห้าหมื่น
ครับ ครับผม
ขอให้ได้
ทุสาธุ
ห้าครับ
แตะแตะ
ห้า
แตะน้องแตะน้องแตะน้อง
โฟกัสนะครับทำบุญไปแล้วด้วยนะครับผม
แตะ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 เยอะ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 
ขอให้ได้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  ห้ามา ไรอันห้ามา
เยอะๆนะลูกนี่ หนักไหมหนักไหม บริจาคบ้างหมื่น
ห้าแน่
ถ้าได้ศูนย์เขาจะได้ สามพันห้าสิบบาท
นั่นน่ะสิ
ขาดทุนประมาณ เจ็ดพัน
ไม่ ต้องเยอะ
โอ้หัวเราะกันใหญ่
เยอะ
สมหวังน้องสมหวัง
ห้า
ขอห้าครับ
ห้า ห้า ห้า
ขอสี่ขอห้าครับ
สี่กับห้า
ห้า โอ้ยโอ้โหสุดยอด โอ้โห
โอ้ยหวัง
โอ้โหเจ๋งจริงเจ๋งจริงโอ้โหห้าจริงด้วยนะฮะห้าหมื่นสามพันห้าสิบบาทครับ โอ้โห
อืมหืมถือว่าผลบุญที่โฟกัสทำในวันนี้ก็ส่งผลให้เขาคว้าเงินไปได้ครึ่งแสนเลยทีเดียวครับทำให้ตอนนี้เขาสะสมเงินจากสมหวังเงินสั่งได้ที่มอบเงินเติมฝันต่อยอดความหวังให้เป็นจริงรวมทั้งสิ้น แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแชมป์เพียงแค่สองสมัยแต่ก็สะสมเงินไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว และครั้งหน้าเขาจะสามารถป้องกันแชมป์สะสมเงินเพิ่มไปได้อีกหรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
จะเหนื่อยเพียงไหน ไม่คิดท้อใจ จะขอสู้ไปเพื่อวันแห่งฝัน
น้องเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสากิโลครับ โดนรถใหญ่เบียดขาขวาหักดูแลตัวเองไม่ได้เลยผมต้องออกงานดูแลเขา
รักกันมากไหมพี่น้องสองคน
รักมากครับเขาไม่เคยทำให้ผมเสียใจเลย
เออ
ครับผมภูมิใจน้องคนนี้มากครับ
เออ
คุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไพวันลูกเพชรมาสิงอยู่ในร่างเลยนะเหมือนมาก ปลายเสียงของโฟกัสมันยังแกว่ง
ให้เอ็มจ้ะ
ผมครับ
และตอนนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะรายการต่อไปพบกับเวลาความสุขเวลา happy เวลา family กับละคร Workpoint กามเทพก้นครัวทุกวันจันทร์ถึงวันพุธหนึ่งทุ่มตรงห้ามพลาดครับ